คลิปนี้พาเพื่อนๆไปหวีดภาพน้องลิซ่าใน ไอ จี กันดีกว่า หลังจากที่น้องลิซ่าเข้าร่วมงานของ แอล วี ชมแฟชั่นโชว์ครบรอบ สิบ ปี ก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าเก่งมากๆ ไม่ได้ปล่อยให้แม่ๆแฟนคลับรอช้าได้หวีดกันฉ่ำ เพราะว่าล่าสุดช่วงเช้าของวันที่ หก มีนาคม หกเจ็ด น้องลิซ่าได้มาลงรูปภาพแล้วค่ะสำหรับแฟชั่นเมื่อคืน ส่วนตัวแอดเองเมื่อคืนเนี่ยหวีดถึงประมาณตีสี่ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องขอตัวขออนุญาตไปนอนก่อนนะแม่ และก็ตื่นมาช่วงเช้าค่ะ น้องลิซ่าไป after party ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาหวีดหลังจากนี้แล้วกัน น้องลิซ่ามาลงรูปภาพทั้งชุดที่น้องลิซ่าใส่ไปในงานชมแฟชั่นโชว์ แต่ว่ามีการถอดเสื้อคลุมออกรวมทั้งชุดที่น้องลิซ่าไป after party มาค่ะแม่ มันต้องแบบนี้ออกงานปุ๊บเราก็ลงรูปปั๊บไปเลยค่ะทำถูกมาก เริ่มจากภาพน้องลิซ่าค่ะที่เรียกได้ว่ามีการถอดเสื้อคลุมออกไป คือกะเอาให้ตายเลยใช่ไหมคะเนี่ย ด้านในคือแซบเฟอร์ค่ะทุกคนเหลือไว้แค่ความแซบเฟอร์ ภาพเซตแรกนี่ก็คือต้องร้อง oh my god ไปเลยฉ่ำมากค่ะน้องลิส และก็ถือกระเป๋า แอล วี รุ่นนี้โพสทั้งภาพขาวดำและก็ภาพสี ซึ่งภาพเหล่านี้ไม่ได้ถ่ายจากใครที่ไหนค่ะ ก็คือถ่ายจากคุณนิโคลัสเจอราดิน ชื่อก็คล้ายๆกับคุณนิโคลัสที่เป็น Creative Director ของ แอล วี ค่ะ หรือว่าคุณนิโคลา นี่ค่ะจะได้เห็นว่าพี่นิโคลัสในงานกับน้องลิซ่าเห็นผ่านแวบๆแหละ แล้วก็เห็นพี่เขาอ่ะได้เข้ามาคอมเมนต์แล้วโพสต์แรกนี้น้องลิซ่าก็น่ารักมีการแท็กไปที่ ไอ จี ของคุณนิโคลัสซึ่งเป็นช่างภาพที่ถ่ายให้กับน้องค่ะ น่ารักมากให้เครดิตช่างภาพเสมอ พอถอดเสื้อคลุมออก inner ยังต่างมากๆเลย และก็ความเซ็กซี่นี่ก็ยังมีการ up level ขึ้นไปเรื่อยๆ มีบรรยากาศความปารีสซึ่งกระเป๋าที่น้องลิซ่าถือ Pig Trunk Monogram Canvas มีมูลค่า เก้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทไทย มีรายงานว่าหมดสต็อกนะคะ หลังจากที่เห็นน้องลิซ่าใช้ปังเวอร์ไปเลยค่ะแม่ยังหาไม่ได้นะตอนนี้ ต่อมารองเท้าของน้องลิซ่าก็ใส่ แอล วี ทั้งตัวมาจ้ะแม่ มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะคะ หรือว่า สี่หมื่นเก้าพัน บาทไทย ส่วนอันเนี้ยที่หลายๆคนถามว่ามันคืออีหยัง มันคือสร้อยคอบูการีจ้าคือว่าสร้อยคอของน้องลิซ่าเนี่ยค่ะไม่ได้อยู่ในคอแค่เส้นเดียวแต่ว่ามีสองเส้น และโพสต์ต่อมาน้องลิซ่าก็ได้โพสต์โพสต์ใหญ่ๆอีกหนึ่งโพสต์ นั่นก็คือจะเป็นตอนที่น้องลิซ่าสวมใส่แจ็คเก็ตตัวนี้อยู่ หลายคนบอกว่าทรงผมเนี้ยเหมือนกับซามูไรสาว และก็มีการจับมือคุณนิโคลัสนะคะ หรือว่าคุณนิโคลา Creative Director ซึ่งน้องลิซ่าค่ะเขียนข้อความเอาไว้ว่าขอแสดงความยินดีกับ สิบ ปีของคุณนิโคลาเชสกีเอหรือว่าคุณนิโคลัสแกสควีเอเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์แผนกเครื่องแต่งกายสตรีของ แอล วี หลุยส์วิตตงนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากที่เชิญฉัน การแสดงสุดท้ายของสัปดาห์แฟชั่นจบลงอย่างสวยงาม มีการถ่ายภาพด้วยกันด้วย และก็เป็นจังหวะตอนที่น้องลิซ่านั่งอยู่บนรถค่ะ โดยน้องเลือกใส่แจ็คเก็ตปักระดับโดดเด่นจากคอลเลคชันฤดูใบไม้ผลิปี สองพันสิบแปด ซึ่งแจ็คเก็ตตัวนี้ค่ะก็มีมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าตกราวๆ หกแส นเจ็ดหมื่น บาทไทยนะคะ และก็มาพร้อมกับแฟชั่นไอเทมกระเป๋า รุ่น Peak Trunk พิมพ์ลาย monogram สุด iconic ของแบรนด์ค่ะ สนนราคาก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทไทย ซึ่งแจ็คเก็ตคอนี้ที่น้องลิซ่าใส่ไปของ แอล วี เคยจัดอยู่ใน Crown to Couture ที่จัดที่อังกฤษเมื่อปีที่แล้วรวมกับชุดตัวแม่คนอื่นๆด้วยนะ เลือกชุดมาเดินได้สุดปังจริงๆ นอกจากนี้น้องลิซ่าก็ยังมีการโพสต์รูปภาพนี้พร้อมทั้งมีการลงใน ไอ จี Story ด้วยเป็นชุด After Party ไป After Party กันที่ร้านอาหารที่ชื่อว่า Maxim Restaurant แล้วน้องก็ถือกระเป๋า แอล วี Collection ที่เป็น Spring Summer สองพันยี่สิบสี่ เก๋มากๆ ซึ่งกระเป๋าที่น้องลิซ่าถือเขาบอกว่าเป็นกระเป๋าที่เป็น Circular Shape หรือว่าเป็นทรงกลมอะไรประมาณนั้นเขาบอกว่ากำลังมาแรงเลยนะเดนิสก็คือทำถึงสุดค่ะแม่ กระเป๋าใบนี้มีมูลค่า สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทไทย ต่อมารองเท้าที่น้องลิซ่าใส่ไปของ แอล วี เช่นกัน หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐเป็นบูทนะเพื่อนๆ หรือว่า หกหมื่นห้าพัน บาทไทย ส่วนเคสโทรศัพท์อันนี้มูลค่า หกสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ และก็ชุดของน้องลิซ่านี่ค่ะที่ใส่ไปก็เป็นชุดจากคอลเลกชัน แอล วี Resort ยี่สิบเจ็ด นะจ๊ะแม่ ต้องบอกว่าคอลเลกชันที่น้องลิซ่าใส่ไปไม่จำเป็นต้อง new collection ทุกอย่าง เป็นเดรสไม่มีกระเป๋า สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทไทย เป็นไงล่ะเพื่อนๆ แบรนด์เนี่ยยอมให้น้องลิซ่าใส่เสื้อที่มาจากคอลเลกชันในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเก่าแล้วนะคะ เป็นเสื้อนอกที่เคยถูกจัดโชว์ในงาน Crown to Couture และก็เป็นโชว์แรกที่น้องได้นั่งประกบ brand am คนสำคัญของแบรนด์ค่ะ ถ้าไม่เรียกว่า main event ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่าชีได้รับความยิ่งใหญ่เหลือเกิน แปลว่าที่จริงแล้วน้องลิซ่าเตรียมมาหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่นิโคลัส ช่างกล้องคุณนิโคลัส Creative Director แอล วี และก็สำหรับ แอล วี แม่แม่แม่รอบหน้าแม่ขอทราบก่อนหนึ่งชั่วโมงนะคะลูก จะได้เตรียมร่างกายให้พร้อม ฝากทุกคนไป engage ไอ จี น้องลิซ่าด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ที่เป็นโพสต์ account หลักนะคะ รวมทั้ง ไอ จี Story ด้วยนะ สองโพสต์ใหญ่ๆค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งโพสต์ใน ไอ จี Story
If I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored?